เออแซ่บแซ่บแซ่บ
เห็นไหมเอามาแล้ว อุ้ยตาไหม
หนูโตแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายเหรียญทองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่น้ำอ้อย แล้วก็น้องน้ำพุนะคะโอ้ยมาครั้งนี้รู้สึกว่าจะมีเนื้อมีหนังเต็มเลยแล้วแก้มบุ้มบุ้ยแล้วนะคะอ่าคุณแม่คุณแม่หอมอะไรนะคะนั่นก็คือนะคะนี่เราเอาแคนตาลูปนะคะ จากพี่พี เอฟ ซี นะคะที่อุดหนุนควาญหน่อยนะคะ มาให้น้องน้ำพุกับแม่น้ำอ้อยนะคะ
เจ็บเด้อ เองจะได้ว่า
นี่ตอนนี้ควานอ่าพ่อควานอ้วนเรากำลังปอกให้น้องนะคะ
สวัสดีครับ กำลังปอกเปลือกนะครับ แล้วก็ล้างน้ำนะ
ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ไปป้อนน้องน้ำพุนะคะ ทั้งในตะกร้าแล้วก็ในถุงนี้นะคะ เป็นของน้องน้ำพุกับแม่น้ำอ้อยนะคะ นี่ก็เป็นพ่อควานนะคะ นี่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคุณลุง
ร้อนครับร้อน
ร้อนเนาะ
<laughs> ร้อนจริงๆเลย
ระหว่างรอกินแคนตาลูปนะคะ ที่ควานอ้วนปอกให้นะก็กินต้นสับปะรดรอไปก่อนนะจ๊ะ อ่าอ่ะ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 เตือนหน่อยหน่อยนี่ เฮ้ยแก้มกำลังออกนะคะ สงสัยช่วงนี้พี่พี เอฟ ซี ได้อุดหนุนนะผลไม้หลากหลายมาให้น้องทานนะ ตอนนี้เริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะคะ เริ่มมีเนื้อมีหนังอ้วนขึ้นมาแล้วนะ นี่นะคะแล้วก็มีมันแก้วจากบ้านน้องขุมทรัพย์ฝากมาด้วยนะคะ มาให้น้องน้ำพุกับแม่น้ำอ้อยได้ทานนะคะ ตอนนี้เราก็ล้างทำความสะอาดนะ แคนตาลูปของเรานะคะ เสร็จแล้วนี่คุณพ่อก็กำลังปอกเปลือกแล้วก็หั่น มันแก้วนะคะ ไปป้อนน้องน้ำพุนะคะ
ไม่ต้องเปิดเลย
นี่เสร็จแล้วนะคะ ผลไม้นี่หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวไปให้ น้องน้ำพุกับคุณแม่ได้ทานกันเลยนะคะ อุ้ยรู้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  สวัสดีค่ะ เป็นยังเนี่ยโอ้สวัสดีครับเป็นยังนี่
ยังเลยยัง
สวัสดีครับ
ยังไม่เป็นเลยอ่ะกินไหมกินไหม
เลย ยังท่านเลย
เขาจะเอาแคนตาลูปหอมขนาดนี้จะกินมันแก้วได้ยังไง
เตรียมนี้ดีกว่า
นะ
อ๋ออ๋อเอาหลายแล้ววะเนี่ย
อ่า เอาหลายหอมเนาะ <laughs> นั่น
หนีแล้วหนีแล้วเดี๋ยวให้อ่ะ
ไปป้อนคุณแม่ด้วยนะคะ
ให้คุณพ่อป้อนนะ
เอามา
พ่อป้อนเลยครับ
อ่าอ่าอ่า
มาคุณพ่อครับ ป้อน
โอ้โหในมือยังกินไม่หมดยังจะขออีกนะเนี่ย อ่าชอบใช่ไหมลูกชอบนะ
ชอบครับชอบ
หวานอร่อยนะคะ
อ่า
นี่นะเนื้อกำลังแบบ น่าทานมากเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
กำลังกรอบๆเลย
กำลังกรอบๆมันหวานเลยนะคะ ชิ้นใหญ่เราจะให้คุณแม่นะคะชิ้นเล็กๆเราก็จะให้น้องทานนะคะเพราะน้อง
อ่า
ก็กำลังฝึกกินนู้นทางนู้นลูกทางนู้นเออ
เห็นกล้องนึกว่าแต่ของกินนะครับ
หันหน้ามาทางนี้เธอ เออ อย่างนี้หน่อยนะคะ มองเห็นทุกเชือกเลยค่ะ เอออร่อยอร่อยค่ะ ไม่กินเก่งจัง แซ่บแมันบลูกกินหลายๆเด้อ
แซ่บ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 บ่อ่ะนะพวก เออแซ่บแซ่บแซ่บ
ชิ้นเล็กหมดแล้ว
กินมันแก้วลูกกินมันแก้ว
คงไม่กินนะแม่
ไม่กินหรอกเพราะว่าแคนตาลูปเราหอมมาก กิน กำลังกินเก่งขึ้นเนาะ
อืมกำลังกินเก่ง
โอ้ชอบมากชอบมากสังเกตว่ามีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วครับ
ใช่ใช่
มีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วนะครับ อ่าถ้าได้กินอย่างนี้
นะแม่
มันไม่
บ่อยๆนะครับ
ให้แม่
ค่อยได้เล่นเด็กขี้ต้ม
อ่า
เอ้ย
ถ้าได้กินแบบแบบนี้บ่อยๆอ่าคุณพ่อ
เอ้ย
นี่นะครับก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวที่เหลือนะครับก็จะให้
อ่าหมดแล้วนะคะ
พ่อควานของน้องคุณอ่าน้อง
น้อง
น้ำพุนะครับอ่าให้ต่อ
น้ำพุ แม่น้ำอ้อย
นะครับ
นี่นะวันนี้เราก็เอามาปอกให้พอได้ทานพอสมควรนะคะ
ใจขึ้นดอก
ส่วนที่เหลือนะคะเราก็จะไว้ให้พ่อควานนะคะไว้ป้อนน้องเป็นวันหลังนะคะ นี่เออกินเก่งจังเลยกินเก่งจังเลยนะคะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs>
เอาบนบนสูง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 เอ้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนนะคะทั้งแคนตาลูปทั้งมันแก้วนะคะบ้านน้องเหรียญทองแล้วก็บ้านน้องขุมทรัพย์นะคะได้มาให้น้องน้ำพุกับแม่น้ำอ้อยได้ทานนะคะนี่
ย เอาบนสูงบนสูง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 
เดี๋ยวเราไปบ้านต่อไปกันเลยนะคะนี่นะคะตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านน้องทรายทองแล้วนะคะมาดูน้องทรายทองแล้วกำลังทำอะไรอีก
เอ้ย
ฮัลโหล ไฮ อุ้ยว่ามันตัวอีหยังนี่คือมาจำมัมเถอะเออ เออดูคุณแม่เออ เออดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะจำหนูได้ไหมหนูชื่อน้องทรายทองอุ้ย อ้วนมากโอ้วันนี้มีสร้อยคอแล้ว นี่อ่ะอ่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วโอ้สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ ควาญหน่อยก็เอาแคนตาลูปนะคะ อ่าแคนตาลูปอร่อยอร่อยนะคะมาให้น้องทรายทองได้ทานนะคะกับคุณแม่คุณแม่ซื้ออย่างก่อนนะเลือกซื้อแม่เหรอ
วังทอง
อ๋อคุณแม่วังทองนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่อุดหนุนแคนตาลูปบ้านน้องเหรียญทองควานหน่อยควานอ้วนนะคะมาให้น้องได้ทานเดี๋ยวตอนนี้ควานอ้วนเรากำลัง อ่าเอาเม็ดออกแล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดให้น้องทานนะคะดูอาหารการกินน้องนะคะโอ้โหพ่อควานนะคะ
ห่วงมาก
ใส่ใจมากๆเลยนะคะดูเยอะมากนะคะ อย่างนี้สิคะถึงจะเรียกว่าเลี้ยงช้างด้วยใจรักนะคะ นี่โอ้โห นี่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ดูแคนตาลูปเรากำลังแบบสุกน่าทานเลยนะคะ นี่อู้นี่นะคะ ทั้งหมด สิบแปด ลูกนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ แคนตาลูปเราก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
อันนี้เป็นของน้อง
น้อง
น้องทรายทองนะคะส่วนในตะกร้านี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
เป็นของคุณแม่นะคะ
เป็นของคุณแม่นะครับ
ป่ะเดี๋ยวเอาไปป้อนกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ทรายทอง
หมูน้อยมาแล้ว
หมูเอ้ย
หมูน้อยไปกินอะไรอ่ะ
หมูน้อยไปกินอะไรหนูทางนู้นหนุนกินอ้อย
ไปคาบอะไรคาบอ้อย อุ้ยแม่หอมมากเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สายทองสายทองมานี่ลูกเร็ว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 
โอ้ย เน่
สายทอง มาเร็ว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 
มาเร็วเร็ว ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะคะแสงก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ
เร็วเร็ว เดี๋ยว
อืมมาหอม
หมูน้อยหมูน้อยมาเร็ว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 
มาหนีแล้วมาหนีแล้ว
โอ้อะไรนี่อะไรนี่มาแล้วครับพี่น้อง
อืม
นี่ เป็นยังไงครับเป็นยังไง
อะไรวะ อืมนะคะ
เริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว
หอมแล้วแมันบอลูกหอ
อ่านี่
ม นี่
ไปแล้วไปแล้ว
เอาป้อนแม่ให้หมดก่อนเลยก็ค่อยป้อนน้องก็ได้
ไม่น้องกินช้าให้น้องกินก่อน อืม
หยิบให้เขาเนี่ยเธอคนหยิบบ่ได้
อ่ะลูกอ่ะเอาอันใหม่เอาอันใหม่เดี๋ยวพ่อล้างให้อ่ะ เดี๋ยวล้างให้นี่อ่ะอ่ะอ่ะเอาลูกอ่ะ
นี่ ม <laughs> อ่าโอ้อย่าให้ป้อนนะคะเฮ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องทรายทอง
อ่ะแม่แม่อ่ะแม่
แม่ก็ขอแล้วขออีกฮะน้องกินช้า
อ่ะดู อ่ากินไม่ทันแม่แล้ว
กินไม่ทันคุณแม่เลยทรายทอง
อ่ะเดี๋ยวให้แม่ด้วยก็ได้อ่ะ
โอ้ยทากินแคนตาลูปผลไหมเอามาแล้ว อุ้ยตาไหม อุ้ยทำไมตาโตจังเลยลูก
หนู
มีการเหน็บแคนตาลูปด้วยบ่ลูก
หนู
กินไม่เป็นบ่
ไม่หนูยังหนูยังเหมือนไม่ค่อยหนูน้องไม่เคยได้กินนะครับน้องไม่เคยได้กิน
นะน้องไม่เคยกิน แต่แม่น่ะชอบชอบนะชอบมาก
อ่า
อ่ะอ่ะใส่ปากเบิ้งให้ปากหนูเบิ้ง อ่ำเออ กินอยู่แต่กินช้า ตามภาษาเด็กนะคะ น้องก็เพิ่งจะเท่าไหร่เก้าเดือนเอง
อ่ามีมีมีการดึงหัวไว้นะครับ ดึงหัวไว้ ดึงหัวน้องไว้
ศึกแย่งชิงแคนตาลูปตัวนี้แม่กับลูกตัวนี้
ไม่ได้อ่าแม่อ่ะแม่อ่ะ โอ้เออเออ
อะปอนแม่เขาก้อนน่ะนะ เสียงเคี้ยวทำไมอร่อยจังเลย
อ่ะสายทองมาทางนี้ลูก อ้าว
โอ้โห ไอ้ยัยยัยยัยไอ้ยัยยัยยัย
หนูโตแล้วหนูน่ารักไหมอ่าหนูน่ารักไหม
มองตาเพิ่นเฮ้ยดูตาเขา
หนูน่ารักไหมคะหนูน่ารักไหมหนูโตแล้วอ้าว
เนี่ย อ้าว
เหมือนเหมือน
กินเหมือนพี่พายเงินเลยอะ
อ่า กระดูกเข้าปาก
อุ้ยเนื้อหนังเนาะนี่นี่ นี่นี่ แม่นะไม่สนใจอะไรเลยนะกินอย่างเดียวนะคะ โอ้โห ไอ้หมาอ้อน ไม่
อืม
นะ โอ้ยอ้วนมากเลยนะจำมั่มมากนะ
อ่าน้อง
ดูดูดูด้านหลัง อร่อยนะอร่อย ใกล้หมดยังพ่อ
ใช่นะ
ปอกประมาณสิบกว่าลูกได้นะคะ โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ โอ้อะไรลูกอะไร
ปะเมื่อบานน้ำกันปะ ปะ
ถ้ามีเพลงนี่ดูเป็นโคโยตี้ได้เลยนะครับ อุ้ยอุ้ย อะไรอะไร
ดูตาเขาโอ้ยทำไมตาบ้องแบ้วจังเลยลูกหืม
อือหือ
หืม ตาคือเมย์เขาเลยไหมนั่นตาตาเขาโตนะ
น่าอิจฉามากเลยนะ น่าอิจฉามากเลย เอาละ
มาเร็ว อะไรเนี่ย
เอาละ
โอ้โห
อืมอ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ชิ้นสุดท้ายแล้ว
ของคุณแม่หมดแล้วนะคะของคุณแม่เหลือของน้องทรายทองนะคะสามชิ้นนะคะ
แต่ตามภาษานะครับก็จะไม่ได้ตั้งใจกินเท่าไหร่
โอ้ย นั่นเบิ่งแม่กินนะนี่
อะไรลูก
ไอ้เพื่อจะเอาเขาปากแล้วมันรุด
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยืมเอานู่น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 อยู่ตรงนู้น
หนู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 
เออเออ อ่าน้องอ่ะอ่าชิ้นสุดท้ายแล้ว
ควานหน่อยควานอ้วนต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะที่ ได้อุดหนุนแคนตาลูปเรานะคะมาให้สองแม่ลูกได้ทานนะคะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้ก็จะทานหมดแล้วนะคะนี่ ส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้ปอกนะคะเราก็จะเก็บไว้ให้แม่ควานนะคะได้ปอกให้น้องกินในวันถัดไปนะคะนี่อ่าหมดยังพ่อโชว์ตะกร้าหน่อย้
หมดแล้วครับหมดแล ว
อ่าตะกร้าเล็กก็หมดตะกร้าใหญ่ก็หมดแล้วนะคะอืม
อ่า ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปล้างให้ เดี๋ยวเอาไปล้าง
จัดให้ตามคำขอแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดก็อยากอุดหนุนแคนตาลูปบ้านน้องเหรียญทอง แล้วก็ให้พวกเรานะคะ มาส่งให้น้องช้างได้ทานก็ แจ้งได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพายเหรียญทอง เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อ่า อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ อ่า จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ